สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมาสอนวิชาการงานอาชีพชั้นป สอง นะคะ เรื่องการเพาะเมล็ดในภาชนะ หรือวัสดุสำเร็จรูปนะคะ การเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปนะคะ ใช้กับการขยายพันธุ์พืชที่ไม่ต้องการถอนย้ายต้นกล้าค่ะ และเมล็ดพันธุ์มีขนาดใหญ่อย่างรากลึก หรือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่หายากและมีราคาแพง วิธีนี้จะสิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์น้อยกว่าวิธีอื่นนะคะ ต้นกล้าจะแข็งแรงและมีขนาดเท่ากันค่ะ ต่อไปก็มาดูรูปภาพนะคะ การเพาะเมล็ดในถุงพลาสติกสีดำนะคะนะและก็การเพาะเมล็ดในกระถางพลาสติกเจาะรูนะคะนะ วัสดุอุปกรณ์การเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปนะคะ หนึ่ง ถุงพลาสติกสีดำหรือกระถางพลาสติกสีเจาะรูนะคะ ลักษณะเฉพาะถุงเพาะชำถูกออกแบบมาเพื่อใส่ดินและต้นกล้าค่ะ ดังนั้นจึงมีขนาดถุงให้เลือกซื้อมากมาย ด้านข้างถุงจึงมีรอยพับทั้งสองด้านนะคะ เมื่อคลี่ถุงออกมา ถุงก็จะพองออกเป็นรูปกระบอกทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ส่วนเนื้อถุงจะเจาะรูตามแนวยาวค่ะ เพื่อใช้ในการระบายน้ำเวลารดน้ำต้นไม้ จะได้ไม่เอ่อขัง และกระถางพลาสติกเจาะรูมีหลายขนาดและมีรูระบาย เพื่อไม่ให้น้ำเอ่อขังเช่นกันค่ะ สองนะคะ ช้อนปลูกใช้สำหรับตักดินในภาชนะ ที่เตรียมไว้ปลูกพืช พรวนดินทำให้ดินร่วนซุย ผสมปุ๋ยกับดิน ขุดย้ายต้นกล้าไปปลูก ขุดหลุมปลูก หรือใช้ขุดและตักต้นกล้าเพื่อนำไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้นะคะ การใช้ช้อนปลูกจะถูกช่วยให้ต้นกล้าไม่ได้รับความกระทบกระเทือนค่ะ สามนะคะ ดินร่วน เป็นดินที่เนื้อดินค่อนข้างละเอียดนุ่มมือ ในสภาพดินแห้งจะจับก้อนกันเป็นก้อนแข็งพอประมาณ ถ้าในสภาพดินชื้น จะยืดหยุ่นได้บ้างค่ะ เมื่อสัมผัสหรือคลึงดิน จะรู้สึกนุ่มมือ แต่อาจจะรู้สึกสากมืออยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ เมื่อกำดินให้แน่นในฝ่ามือแล้วคลายมือออก ดินก็จะจับกันเป็นก้อนไม่แตกออกจากกันนะคะ เป็นดินที่มีการระบายน้ำได้ดีปานกลางค่ะ จัดเป็นเนื้อดินที่มีความเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกนะคะ สี่นะคะเมล็ดพันธุ์พืชนะคะนักเรียนดูรูปภาพประกอบได้นะคะเมล็ดพันธุ์พืชที่มีชีวิตซึ่งนำไปไปปลูกหรือนำไปขยายพันธุ์แล้วจะได้ต้นที่เจริญงอกงามตรงตามพันธุกรรมของพืชนั้นการเพาะปลูกถ้าได้ใช้เมล็ดพันธุ์พืช พันธุ์ดีนะคะจะทำให้เกิดประโยชน์มากเช่น ให้ผลผลิตสูงเป็นที่ต้องการของตลาดได้ราคาดีตอบสนองต่อการใส่ปุ๋ยปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดีทนทานต่อโรคแมลงเป็นต้นค่ะ ห้า บัวรดน้ำนะคะ นอกเหนือจากจะมีประโยชน์ที่ช่วยให้พืชผักชุ่มฉ่ำแล้วนะคะยังสามารถช่วยประหยัดการใช้น้ำที่ใช้รดพืชผักจากการใช้สายยางรดน้ำอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้หากบัวรดน้ำมีสภาพเก่าแล้วนะคะยังสามารถนำไปเป็นกระถางเพื่อปลูกผักได้อีกด้วยค่ะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปนะคะ นะ ขั้นตอนที่หนึ่งตักดินลงในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปที่เตรียมไว้จนเกือบเต็มนะคะนะ ขั้นตอนที่สองทำหลุมตื้นๆให้เหมาะสมกับขนาดของเมล็ดพันธุ์พืชที่จะนำมาปลูกค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะหยอดเมล็ดลงในหลุมที่ทำไว้แล้วกลบดินบางๆรดน้ำให้ชุ่มนะคะนะขั้นตอนที่สี่เมื่อต้นกล้าแข็งแรงดีแล้วนะคะจึงย้ายไปปลูกในที่ที่จัดไว้ต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจเรื่องการเพาะเมล็ดในภาชนะหรือวัสดุสำเร็จรูปแล้วนะคะต่อไปครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดวิชาการงานอาชีพนะคะนะตามตัวอย่างนักเรียนดูนะคะบรรทัดแรกนะคะก็มีชื่อชั้นนะคะอย่าลืมนะคะนักเรียนทำงานทุกครั้งต้องเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆนะคะลูกนะอ่านักเรียนดูคำสั่ง ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องข้อที่หนึ่งถ้าต้องการเพาะเมล็ดพันธุ์พืชที่มีขนาดใหญ่ และมีรากลึกควรเพาะในภาชนะใดนักเรียนก็ไปหาคำตอบเอานะคะในคลิปเมื่อตะกี้ที่ฟังข้อที่สองวัสดุอุปกรณ์ชนิดใดใช้ตักดินใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ปลูกพืชนะคะนักเรียนก็ตอบลงมานะคะลูกข้อที่สามถ้าไม่มีถุงพลาสติกสีดำจะใช้วัสดุชนิดใดเพาะเมล็ดแทนได้ค่ะนักเรียนก็เขียนคำตอบนะคะนะถ้านักเรียนอ่านคำถามของแต่ละข้อแล้วยังไม่เข้าใจ และตอบคำถามไม่ได้นะคะ นักเรียนก็หยิบหนังสือวิชาการงานอาชีพขึ้นมาเลยลูก มาอ่านทบทวนหน้า ห้าสิบสอง นะคะ นักเรียนก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้ ถ้านักเรียนคนไหนยังมีข้อสงสัยอยากซักถามเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนก็ไลน์มาถามครูได้นะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่งมาให้ครูตรวจในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ครูมีคะแนนให้นะคะ ลูกรีบส่งมานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ